สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับแสงเช่นเคยนะคะ ในเกม Harvest Town นะก็ วันนี้ก็เป็นวันเรื่อยๆเปื่อยๆเหมือนเดิมแหละสำหรับคนที่มาดูช่องแสงก็จะรู้นะคะว่า ช่องนี้เนี่ยเปื่อยขนาดไหน แต่ว่า วันนี้เนี่ยแสงก็จะไม่ไปลงเหมืองนะ แสงว่าจะทำ quest ทำ quest ให้เสร็จ เออ ใส่ไว้ ทำ quest อะไรแบบว่าให้มันแบบว่ารู้ร่วงนะ เอามา เออ ไม่ไป แป๊บนึงนะ คือของคือกระเป๋ามันเยอะไงก็เลย เออ เอาหนึ่งมาหน้านี้ก่อน อันนี้หน้าที่หนึ่ง เอานี่โสมทางเช่าอะไรพวกนี้เก็บก่อน โอเคโดยประมาณก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปเก็บผักก่อนนะ เออ เดี๋ยวแสงว่าแสงจะเอาสปริงเกอร์มาติดตั้งที่แปลงผักนะ แล้วก็เดี๋ยวแสงจะย้ายแปลงผัก ถ้าไม่ย้ายก็คือมีแปลงผักน้อยๆตรงนี้แปลงหนึ่ง แล้วก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่ง คือทำให้มันแบบว่า ดูเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้ นี่มันคือแบบว่า มั่วตัวมากเลย ถอนวัชพืชออกนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ รดน้ำที่แปลงผักเพราะว่า ตอนนี้ไม่ได้ติดสปริงเกอร์ แล้วก็เดี๋ยวพอจัดการเรื่องแปลงผักอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำ quest นะ ตอนนี้ก็รดน้ำผักกัน <laughs> ตอนนี้ก็รดน้ำผักเลย เออ แล้วก็ตอนนี้แสงประสบปัญหาอย่างหนึ่งคือ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะ ก็คือ วันเนี้ยที่แสงอัดคลิปเนี่ยคือวันเสาร์นะ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย วันอาทิตย์ แสงซื้อ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมากิน แล้วปรากฏว่าเขามีพริกเผาใช่ไหม แสงก็ใส่ไปเยอะเลยพริกผัดพริกอะไรเนี่ยนะ ก็ ใส่ไปคือ แล้วความที่พริกเนี่ยใหม่ การที่เป็นพริกผัดใหม่ๆเนี่ย คือมันฉุน แล้วแสงก็สำลักแบบสำลักแบบจริงจังเลยอะ่ะ คราวนี้ตื่นเช้ามาก็ มีอาการอาการหนึ่งก็คือ แสง เป็นร้อนใน คือเป็นร้อนในตรงแบบ ข้างๆลิ้นไก่อะคือแบบเป็นอะไรที่ เลวร้ายมากอะคือเป็นจะอาทิตย์นึงแล้วยังไม่หายเลยอะ เลวร้ายมากที่สุด เดี๋ยวต้องเปิดเล้าไก่ไอ้เล้าเป็ดมาให้ น้องหนูหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองออกมา เล็กไม่เอา ไว้น้องเจริญเติบโตไปเดี๋ยวก็ต้องมา ถางที่นี่อีก เก็บออกก่อน นั่นแหละ ก็คือเซ็งมากเลยอะ เติมน้ำเดี๋ยวต้องเติมน้ำอีกเนี่ยน้ำก็จะหมด คือแล้วความที่แสงเป็นร้อนในคือแบบว่า ยาเขียวแล้วก็ ยาเสพอะไรเนี่ย ปกติแสงกินแสงก็หายแบบวันสองวันก็หายนะแต่ครั้งนี้มันไม่หาย แถมไอ้ยาที่เขาไว้ใช้ทาที่เป็นร้อนในสีขาวๆเป็นครีมเนื้อครีมเล็กๆนะที่แบบว่าเป็นเนื้อเจลอะที่ไว้ทา อันนั้นก็ทาไม่ถึงกลัวแบบ กลัวออกออกมาคือแบบการที่มันอยู่ลึกใช่ไหมก็กลัวออกออกมาก็เลย ปล่อยเลยทำเลย <laughs> ล่ะทำ quest ดีกว่า เลย โอเคเดี๋ยวไปหาเดวิดนี่ช่างตีเกาแกะเกาแกะนี่บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เนี่ยมีแบบเสียงดังตลอด ฮัลโหล โอเค แล้วก็ไปบ้านช่างไม้ ไปได้ ก่อนจะไปหาช่างไม้นี่เอาแวะนี่ก่อน คุณฟร็อกไม่ไม่ไม่ คุณฟร็อกซี่ เราเก็บผลไม้เอาไปหมดแล้วอะ เพราะงั้นให้พริกแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้จะให้อะไร ให้พริกแล้วกันนะอย่าว่าเราเตียงแล้วกัน เราไม่รู้เลยเราให้ไปเขาจะชอบหรือเปล่าอะ เลย แล้วก็เดี๋ยวนะ แวะนี่ก่อนแวะนี่ก่อนแวะนี่ก่อนอู้อู้อู้แหลกแหลกแหลก คือวันนี้ไม่มีของใคร อืม โอเคถึงแล้ว ฮัลโหล ไม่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 ได้จะให้ ก็ในบ้านช่างไม้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปร้านช่างไม้แล้วก็ไปหาเดวิด ฮะ เดี๋ยว งงแหละ งงแหละ งงใน quest แหละ เดี๋ยว ก็นี่ไงมาหาแล้วว่าแล้วทำไมไม่เห็นมีขึ้นอะไรเลยอะ อ๋อ สร้างโรงหลอม นี่โรงหลอม เอา ไปตัวนี้ก็แล้วกัน ไอเราก็ไม่ได้อ่านให้ดีดี ไป เฮ้ย ฉันมาแล้วมาทำ quest ต่อแล้วนะ โหจอดนะมาเลย มาจอดตรงนี้ นี่ เหมือนจะต้องไปหาฟ็อกซี่ เพิ่งไปมาเมื่อกี้อ่ะ ต้องเข้าไปอีกแล้วเหรอ ลง มานี่ นี่ นี่ อ๋อ นี่เหมือนจะเปิดอันที่เป็นโบราณสถานตรง ทางที่ไปโรงหลอมโรงเหล็กอะไรนะใช่ปะข้างบน เอาล่ะ เราไปตัดไม้ ก็ไปตัดไม้เพิ่มอีกนิดหน่อย เอาล่ะ เรามาเริ่ม เรามาเริ่มการถางป่ากันเถอะ ต้นเล็กได้แค่สองเองต้นใหญ่เท่าไหร่อ่ะ ได้เจ็ดต้นใหญ่ได้เจ็ด ไม่ไม่เอาต้นเล็กเอาต้นใหญ่ ไม่ไม่เอาต้นเล็ก เอามาให้หมด ไม่ใช่วันนี้ยังไม่ได้รับออเดอร์เลยอะ เดี๋ยวตัดไม้ก่อนนะแล้วก็จะไป พอ กลับดีกว่า รีบโตไวๆนะ แหละแล้วเราก็มาบ้านช่างไม้อีกรอบหนึ่ง จะมาทำ quest อีกแล้ว ไม่ ไม่ติดต่อที่เคาน์เตอร์สิ บ้านน้อง บ้านหมา บ้านหมายังไม่ตั้งอยู่แถวๆนี้ นี่อยู่ใกล้ๆต้นไม้ด้วย อืม ไม่ เดี๋ยว พอคลิกที่ Mark Map เนี่ย พออยู่แถวๆนี้ก็อยู่แถวๆนี้แหละ อันนี้ก็คือ เราติดต่อให้เขาสร้างแล้วเขาบอกวันหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้นี้ เออ เดี๋ยวเราต้องรับออเดอร์อีก อัปเกรดบ้าน อัปเกรดบ้านมีไม้หิน แล้วก็ตะปู ฮะ โอเคมี อะไรมากมาย รับออเดอร์ก่อน เออ อันนี้คืออะไรอ่ะ เออใช่เดี๋ยวไปเอา ตีมอน ไปตี ก้อน ตัวก้อนสำลีนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตีมอน ตีมอนตัวอื่นด้วย โอเค เดี๋ยวไปตีมอนกันนะ อยู่ใกล้ๆนี้ อืม มาแล้ว มาแล้ว อันนี้ เป็นบัตรทยักษ์ซะ จากดาบสนิมขึ้นของฉัน เป็นบัตรทยักษ์ซะ เป็นบาดทะยัก ตัวทำไมหนีไปโน่นนะฮะ มานี่ เรานี่ แล้วก็ มานี่ เออ มาแล้ว มาแล้ว มานี่ซะเจ้าเจนรี่ รูปร่างหน้าตาน่ากินมากเลยอะ ชื่อชับบี้อะคะ ชับบี้ เจลลี่ชับบี้ เฮ้ยชับบี้ยังไม่หมด อืม มานี่เลยนะ โอเค แล้วก็จะไปตีหนู หนูซอมบี้ หนูซอมบี้อยู่ข้างล่างเลย ไปตีหนูกัน มาแล้ว มาแล้วเจ้าหนู อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย อยู่เยอะเลยอะ ตรงนี้น่าตีหินมากเลยอะ เดี๋ยวจะอัปเกรดบ้าน เราจะถึงครึ่งหลอดแล้วอะ มานี่ หนูซอมบี้ โอ้โอ้ยลุมลุม หนูลุม รู้ว่ายังไม่หมด หนูซอมบี้เยอะมาก แบบเป็นอาณาจักรหนูซอมบี้เลยอะตรงเนี้ย โอเคกลับดีกว่า เดี๋ยวก็จะขุดหินด้วย ตรงนู้นมีหินอยู่ ใช่ไหม ก็ขุดหินไว้ หินเยอะใช้ได้เลย ยังจำไม่ได้นะว่าเท่าไหร่ในการอัปเกรดบ้าน แต่ว่า ก็จะขุดไปเรื่อยๆเนี่ย ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเย็นละ ตรงนี้มีหนูซอมบี้ด้วยอะ มาอยู่ตรงนี้ อยู่ อยู่กันเยอะเนี่ย นี่แบบว่าคืออาณาจักร อาณาจักรหนูซอมบี้อะ แสดงว่าจะแบบจะไปอัปเกรด ไปอัปเกรดของดูเพราะว่า อันนี้ มัน ยังไม่ได้ หนูซอมบี้เยอะเลยอะ เยอะมากแต่เลือดฉันก็จะเริ่มลดเรื่อยๆแล้ว แล้วก็เริ่มเย็นแล้ว ตรงนี้สองก้อน อืม เออ เดี๋ยวจะ ไป ไปตรงนี้ก่อน ว่ามีหินไหม เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมีหินถ้าจะทางออก นี่เจอแล้ว เออ เดี๋ยวมันก็จะเย็นแล้ว เดี๋ยวแสงจะกลับบ้าน แล้วก็ไป ถางบ้านนะ ถางหญ้าที่บ้าน เพราะว่ามันรกมากๆเลยตอนนี้ น่าจะพอมีเวลานิดหน่อย ให้ได้จัดการ ไม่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 ส่ง เอาละถึงบ้านแล้ว สิ่งที่เราทำก็คือนี่จับเคี้ยวขึ้นมา จับเคี้ยวขึ้นมาแล้วก็ถางหญ้า วัชพืชเนี่ยออกให้หมด น้องเป็ด ตัวนี้คือ อันนี้หมายเลขหนึ่ง น่ารักกำลังอิ่มเลย นี่คือหมายเลขสอง หมายเลขสองทำไมหน้าบูดบึ้งอ่ะ หมายเลขสองก็อิ่มแล้ว ตัดหญ้าให้หมดก่อน ก็พอมีเวลานิดหน่อยเดี๋ยว เอ้ย พอถางหญ้าเสร็จแล้วก็น่าจะเข้านอนพอดีแล้วมั้งเนี่ย แต่ก่อนเข้านอนอย่าลืม ปิดโรงเลี้ยงสัตว์ เข้าบ้านกันไปหมดแล้วมั้ง น่าจะเข้าบ้านกันไปหมดละปิด <coughs> โอเคง่วงแล้ว เริ่มง่วงแล้วนะ เดี๋ยวว่า ฉันก็จะตกแต่งนิดหน่อยนะ บริเวณข้างนอก แล้วก็ เดี๋ยวจะเข้านอนแล้วนะ สำหรับ ใครที่ ดูคลิปแสงจนจบถึงตอนนี้แล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ